สวัสดีครับผมนายสิปกรณ์ชัยสมครับนักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการจากกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีครับ เพราะวันนี้จะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวันรณรงค์ยุติความรุนแรงนะครับสำหรับวันรณรงค์ยุติความรุนแรงนะครับที่มาก็คือวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยเราได้รับ รองจากองค์การสหประชาชาตินะครับว่าเป็นวันรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีสากลนะครับตั้งแต่พุทธศักราช 2542 นะครับโดยในประเทศไทยเนี่ยมีมติจากคณะรัฐมนตรีกำหนดให้เดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีครับโดยจะมีการรณรงค์ในสังคมไทยให้ได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญร่วมกันป้องกันและก็แก้ไขปัญหาความรุนแรงทุกรูปแบบเลยครับโดยเฉพาะความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงทางสังคมต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นความรุนแรงในโรงเรียนก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งการกลั่นแกล้งรังแกกันในโรงเรียนนะครับโดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเองในฐานะของหน่วยบริการด้านสุขภาพนะครับมีการจัดบริการที่เรียกว่าศูนย์พึ่งได้นะครับ One Stop Crisis Center หรือว่า OSCC นะครับในการให้บริการแก่เด็กและครอบครัวในการ ช่วยเหลือภาวะวิกฤตนะครับเรื่องความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับในการให้บริการช่วยเหลือทางด้านการแพทย์สังคมสงเคราะห์การคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับการติดตามให้การช่วยเหลือเด็กและก็ครอบครัวโดยอาศัยการร่วมมือของนักวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกโรงพยาบาลนะครับ ครับต่อมาเราจะพูดถึงความหมายของความรุนแรงต่อเด็กนะครับแล้วก็ประเภทของความรุนแรงต่อเด็กนะครับว่ามีอะไรกันบ้างโดยที่ความหมายของความรุนแรงต่อเด็กหมายถึงการกระทำหรือการละเว้นการกระทำด้วยประการใดๆจนเป็นเหตุให้เด็กเสื่อมเสียเสรีภาพหรือเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจนะครับรวมไปถึงการกระทำผิดทางเพศต่อเด็กด้วยเนาะโดยการใช้เด็กในการกระทำหรือพฤติกรรมในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจที่ขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีนะครับทั้งนี้ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นการ กระทำความรุนแรงต่อเด็กโดยความรุนแรงต่อเด็กนั้นมีด้วยกัน5ประเภทนะครับก็จะมีประเภทที่1ความรุนแรงทางด้านร่างกาย ทางด้านทางเพศนะครับ เป็นความรุนแรงทางจิตใจ การทอดทิ้ง และก็การล่อลวงบังคับแสวงหาผลประโยชน์นะครับ โดยประเภทแรกก็คือการกระทำรุนแรงทางด้านร่างกายนะครับ ก็คือการใช้กำลังหรือทำร้ายเด็กนะครับ ให้เด็กได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย จนเกิดภาวะความพิการหรือว่าเสียชีวิตเลยนะครับ ต่อมาประเภทที่2นะครับในรูปแบบของการกระทำรุนแรงทางเพศนะครับ หมายถึงการกระทำที่ส่งผลให้เด็กเองได้รับความเสียหายเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศเนาะไม่ว่าจะเป็นการข่มขืนกระทำชำเรานะครับ หรือการล่วงละเมิดทำอนาจารต่างๆกับเด็กนะครับ ประเภทที่3นะครับการกระทำรุนแรงทางด้านจิตใจนะครับ หมายถึงการกระทำใด ๆ ที่ส่งผลให้เด็กเองได้รับการกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจนะครับ แล้วก็เป็นการเสียสิทธิเสรีภาพเนาะไม่ว่าจะเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับ บังคับเด็กในการทำเรื่องต่างๆ ที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าถูกดูถูกเหยียดหยามดุด่าว่ากล่าวทำให้เกิดการกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจนะครับ เสียสุขภาพจิตเนาะอันนี้ก็เป็นความรุนแรงประเภทหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อครับประเภทที่4ครับการทอดทิ้งเด็กนะครับ หมายถึงการทอดทิ้งเด็กไม่ให้ได้รับการตอบสนองต่างๆ ตามวัยอย่างเหมาะสมนะครับ คือขาดผู้ใหญ่ให้การดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย อารมณ์จิตใจ หรือการตอบสนองตามวัยตามพัฒนาการที่ขาดหายไปนะครับทำให้เด็กเนี่ยเกิดการกระทบในหลาย ๆ ด้านนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพและก็พัฒนาการนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นประเภทที่5นะครับ การล่อลวงบังคับแสวงหาประโยชน์จากเด็กนะครับ เป็นการใช้เด็กนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาประโยชน์ทางด้านการเงิน ทางด้านเพศนะครับ หรือใช้อำนาจ ในการหาประโยชน์เรื่องต่างๆ ก็ตามที่กระทบต่อ สิทธิของเด็กนะครับ สุขภาพพัฒนาการต่างๆเนาะแม้กระทั่งการค้าการใช้แรงงานค้าประเวณีต่างๆ หรือผลิตสื่อลามกก็ตามนะครับ ทั้ง 5 ประเภทเหล่านี้นะครับก็เป็นความรุนแรงต่อเด็กที่ยังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ โดยวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการดูแลเด็กๆ ที่อาจจะได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ จากการกลั่นแกล้งรังแกทางไซเบอร์กันครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนางสาวปริภาดาสร้างนอกค่ะ เป็นหัวหน้างานการพยาบาลผู้ป่วยนอก กุมารเวชกรรมเฉพาะโรค หรือเรียกสั้นๆว่าชื่อพี่ยาก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้พี่ยาก็จะมาคุยให้ทุกคนฟังค่ะ ในประเด็นที่สำคัญมาก แล้วก็เกิดขึ้นใกล้ตัวเราทุกวัน นั่นก็คือ ไซเบอร์บูลลี่อิงหรือการกลั่นแกล้งทางโลกออนไลน์ค่ะ แม้ว่าเราฟังดูคำนี้จะเป็นคำแค่พูดลอยๆ ในอินเทอร์เน็ตถูกไหมคะ แต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ยสามารถทำร้ายคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งค่ะ Cyberbullying คืออะไร Cyberbullying คือการกลั่นแกล้งผ่านทางเทคโนโลยีต่างๆ ได้แก่โซเชียลมีเดีย ไลน์แชท หรือว่าเกมออนไลน์นะคะ ที่ผู้กระทำสามารถที่จะโจมตีผู้ถูกกระทำหรือเรามักจะเรียกสั้นๆว่าเหยื่อนะคะ โดยที่ไม่ต้องเห็นหน้ากัน รูปแบบของการ cyberbullying ค่ะ อาจเป็นการส่งข้อความเพื่อทำร้ายจิตใจ หรือการโพสต์ภาพนะคะ หรือข้อมูลของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ จนเกิดทำให้คนอื่นเนี่ย เกิดความเสื่อมเสีย ชื่อเสียง หรือว่าเกิดความเสียหายขึ้นได้ จุดอันตรายของ cyberbully คืออะไร เพราะการกลั่นแกล้งทางโลกออนไลน์เนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และก็สามารถที่จะแพร่กระจายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็เป็นการยากในการที่จะลบรูปหรือว่าข้อความนั้น ทำไม cyberbully ถึงดูเป็นภาวะที่รุนแรง เนื่องจากว่า ผู้ที่กระทำ มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เพราะว่าทำอยู่เบื้องหลังจอใช่ไหมคะ และข้อมูลออนไลน์เนี่ยพอได้โพสต์ออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะกระจายได้อย่างรวดเร็วมากนะคะ แล้วบางทีก็จะตามลบออกได้ยากด้วย และผู้ถูกกระทำหรือว่าเหยื่อเนี่ย มักจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกคุกคามตลอดเวลาเลยหนีไม่พ้นค่ะ เพราะว่ามันจะตามเข้าไปในมือถือของเราตลอดถูกไหมคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพทางด้านจิตใจของเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำนะคะจนกระทบทำให้เกิดอาการเครียดวิตกกังวล หรือเกิดภาวะซึมเศร้าได้ จนกระทบต่อเรื่องของการเรียนการทำงาน ค่ะ ต่อไปพี่ยาก็จะมากล่าวถึงประเภทของ cyberbullying นะคะ ที่เราพบกันมากที่สุดนะคะ บ่อยๆนะพี่ยาก็จะพูดประเด็นถึง 6 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือนะคะเป็นการทะเลาะหรือว่าด่าทอนะคะ แบบรุนแรงเลยนะคะ อาจจะเป็นการโพสต์ใช้คำหยาบคายนะคะ หรือว่าเป็นการ ดูถูกนะคะในคอมเมนต์หรือว่าในแชทนะคะมักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะคะกับเหยื่อหรือว่าผู้ที่ถูกกระทำประเภทที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของการคุกคามค่ะ ก็จะเป็นการก่อกวนแบบซ้ำๆอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น เป็นการด่าวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เสียหายหายหรือว่าเป็นการก่อกวนแบบต่อเนื่องทำให้เหยื่อหรือผู้ถูกกระทำเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกกลัวแล้วก็อึดอัดนะคะ แม้บางคนที่ทำการเช่นนี้อาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ตลกแค่ล้อเล่นเองไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยการที่ล้อเล่นเนี่ยก็จะทำร้ายจิตใจ ให้กับเหยื่อเป็นอย่างมากเช่นกันค่ะ ประเภทที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีค่ะ ก็จะเป็นการโพสต์ข่าวปลอม รูปปลอมนะคะ เพื่อที่จะ ทำร้ายนะคะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้ที่ถูกกระทำไปทางที่ไม่ดีค่ะ ประเภทที่4นะคะก็จะเป็นเรื่องของการปลอมเป็นคนอื่นนะคะ หรือการแอบอ้างนะคะ ใช้บัญชีผู้อื่นนะคะ เช่นใช้บัญชี Facebook นะคะ หรือว่าบัญชีอื่นๆนะคะ หรือเป็นการใช้ รูปโปรไฟล์คนอื่นนะคะ เพื่อในทางที่ไม่ดีเป็นการโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมนะคะทำให้ เจ้าตัวเนี่ยเสียชื่อเสียงได้ ประเภทที่5นะคะก็คือการเผยแพร่ข้อมูลลับนะคะ ก็คือเป็นการเอาข้อมูลส่วนตัวนะคะ เช่นแชทนะคะ รูปภาพหรือวิดีโอหรือว่าคลิปนี้ค่ะ ไปที่เป็นความลับนะคะ ไปเผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวนะคะ หรือว่าหลอกให้บอกข้อมูลนะคะ แล้วก็เอาไปแชร์ต่อนะคะ อันนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของการผิดกฎหมายได้ด้วยนะคะ ประเภทที่6นะคะ ก็จะเป็นการ ทำให้ออกจากกลุ่มออนไลน์อะค่ะ ก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือจะตั้งใจที่จะไม่ให้เหยื่อเนี่ยเข้าร่วมนะคะในกลุ่มนั้น หรือตั้งใจจงใจที่จะสร้างกลุ่มออนไลน์ใหม่นะคะ เช่นตั้งรายใหม่ แล้วก็กีดกันไม่ให้เหยื่อหรือผู้ถูกกระทำเนี่ยเข้าร่วมด้วย แล้วก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ หรือตำหนินะคะ เหยื่อในโพสต์หรือว่าในกลุ่มไลน์นั้นนะคะ หรือว่าพูดกับเหยื่อเนี่ยในทางที่ไม่ดีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้ก็จะส่งผลกระทบกระเทือนต่อจิตใจของเหยื่อได้เช่นกันนะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเราเจอ cyberbullying เราจะทำยังไงดีนะ อันดับแรกเลยค่ะ เราก็ต้องตั้งสติก่อนนะคะ แล้วก็พยายามไม่โต้ตอบนะคะด้วยอารมณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราโต้ตอบด้วยอารมณ์โกรธหรือโมโหเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดูแย่ลงนะคะลำดับต่อไปเราต้องพยายามเก็บหลักฐานนะคะให้มากที่สุดนะคะ เช่นการ capture หน้าจอไว้ เก็บรูปภาพหรือว่าข้อความต่างๆนะคะ เก็บไว้เป็นหลักฐานลำดับต่อไปก็ต้องหาคนช่วยนะคะ เช่นอาจจะต้องปรึกษาครอบครัว คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อนหรือว่าคุณครูที่ไว้ใจได้ เพื่อที่จะช่วยเหลือเราในทางที่ถูกต้องนะคะ และหากเราประเมินหรือเราสงสัยว่า ภาวะนี้ทำให้เราเกิดผลกระทบทางด้านจิตใจกับเราแล้วนะคะ เช่นทำให้เราเกิดความรู้สึกเครียดหรือว่าเศร้า ทำงานไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้ อันนี้ควรต้องปรึกษากับผู้ชำนาญการนะคะ เพื่อจะได้ให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะพี่ยาก็อยากจะฝากว่า cyberbullying นะคะ อาจเป็นเรื่องเล็กเนาะสำหรับผู้ที่กระทำแต่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ และดูรุนแรงสำหรับเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำค่ะ ฉะนั้นการใช้ โลกออนไลน์นะคะอย่างรู้เท่าทันนะคะการมีน้ำใจต่อกันคิดก่อนโพสต์ไม่แชร์ต่อนะคะสิ่งที่จะทำร้ายคนอื่น เนี่ยค่ะคือสิ่งที่จะช่วยลดการกลั่นแกล้งนะคะได้มากที่สุดในการใช้โลกออนไลน์ในปัจจุบันค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธนันทรทรงจิตสมบูรณ์นะคะ หรือเรียกว่าหมอส้มโอก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มาพูดในหัวข้อเรื่องผลกระทบที่เกิดจากการโดนไซเบอร์บูลลี่อิงหรือการถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์นะคะ ที่มีผลต่อเด็กและวัยรุ่นนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าทุกวันนี้เนี่ยโลกดิจิทัลก็กำลังมาแรงเลย เด็กๆทุกคนก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในโลกออนไลน์ด้วยเนาะเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นการใช้ชีวิตของเขาที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็สามารถส่งผลกระทบได้กับชีวิตจริงของเขาเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นจะมาเกริ่นนำสั้นๆก่อนละกันเนาะว่า Cyberbullying เนี่ยคืออะไร Cyberbullying ก็คือการถูกกลั่นแกล้งทางด้านออนไลน์เนาะไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ส่งภาพหลุด ส่งคลิปวิดีโอ หรือว่าคลิปเสียงต่างๆ หรือจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ที่วัตถุประสงค์เพื่อการกลั่นแกล้ง แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีนะคะ ทีนี้มันก็มีการสำรวจมาและว่าเขาสอบถามนักเรียนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยก็พบว่ามากกว่า1 ใน 3 ของเด็กวัยเรียนเนี่ยล้วนแล้วแต่เคยถูกบูลลี่ทางออนไลน์มาแล้วทั้งนั้น ดังนั้นเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าส่งผลกระทบกับชีวิตของเด็กๆได้หลายด้านเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆพูดกันไปทีละด้านนะคะว่ามีด้านไหนได้บ้าง อันดับหนึ่งเลยเนาะก็คือเรื่องร่างกายคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการถูกกลั่นแกล้งทางหน้าจอมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงกับทางด้านร่างกายในชีวิตจริงของเรา เขาก็มีการสำรวจมาแล้วค่ะ พบว่าเด็กที่ถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีอาการแสดงออกมาทางด้านร่างกายได้หลายรูปแบบเลยเนาะยกตัวอย่างเช่น เด็กๆอาจจะมีอาการปวดหัวเรื้อรัง ปวดท้องเรื้อรัง นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย หรือว่านอนฝันร้าย บางคนถึงขั้นทานอาหารได้น้อยลง เบื่ออาหารน้ำหนักลด หรือบางคนอาจจะเป็นแนวกินเพิ่มมากขึ้นเลยด้วยซ้ำนะคะ ทางนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากภาวะเครียดในร่างกาย พอเด็กๆโดนกลั่นแกล้งเนี่ยก็จะมีภาวะเครียดที่มันสะสมทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนความเครียดออกมาบางอย่าง และฮอร์โมนเนี้ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพในหลาย ๆ ด้านของเด็กเลยค่ะเนาะเด็กๆก็จะออกมามีอาการเหมือนป่วยเรื้อรัง แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจของเขาเลยนะคะ พอพูดถึงเรื่องจิตใจเนาะก็หนีไม่พ้นเลยผลกระทบทางด้านจิตใจแน่นอนเป็นด้านที่2นะคะก็ในด้านจิตใจเนี่ยเป็นด้านที่งานวิจัยทั่วโลกเนี่ยเห็นพ้องต้องกันมากที่สุดเลยว่าเด็กที่โดนกลั่นแกล้งออนไลน์มีผลกระทบทางด้านจิตใจแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นเด็กก็จะมีภาวะซึมเศร้ารู้สึกหดหู่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าหรือว่าไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้บางคนก็จะรู้สึก มีวิตกกังวลรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะเพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้จะมองเราในแบบไหนก็จะทำให้เกิดการนอนไม่หลับหรือว่ามีความเศร้าสะสมตามมาได้เนาะแล้วก็บางคนเนี่ยถึงขั้นมีความคิดอยากทำร้ายตัวเองหรือว่าถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยด้วยแม้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะเจอแค่เหตุการณ์บูลลี่ผ่านทางออนไลน์แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วค่ะที่จะทำให้เขามีความเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองได้มากแม้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยจะไม่เคยถูกบูลลี่ต่อหน้ากันเลยด้วยซ้ำนะคะ นอกจากปัญหาด้านอารมณ์แล้วเนี่ยบางคนเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันสร้างบาดแผลในจิตใจได้เนาะแล้วก็บาดแผลเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะถูกกระทำซ้ำๆหรือว่า เหมือนเวลาเราเป็นแผลแล้วเราโดนสาดน้ำเกลือบ่อยๆเนี่ยทุกครั้งที่มีคนกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์บาดแผลนั้นก็จะถูกเปิดขึ้นมานะคะทำให้เด็กบางคนเนี่ยก็จะส่งผลระยะยาวถึงอนาคตเลยกลายเป็นคนที่วิตกกังวลหวาดระแวงนอนไม่หลับระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ ด้านที่3อะค่ะเรื่องพฤติกรรมเวลาที่จิตใจของเด็กๆเขาเจ็บปวดเนาะก็จะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่นบางคนถ้าโดนบูลลี่ทางด้านออนไลน์เนาะเขาก็อาจจะมีพฤติกรรมที่กลายเป็นติดมือถือติดหน้าจอมากขึ้น อยากจะคอยเช็คตลอดเวลาเลยว่าเอ๊ะมีใครกดโกรธให้ฉันกดไลค์ให้ฉันหรือว่าคอมเมนต์อะไรฉันในลักษณะที่ไม่ดีหรือเปล่าเนาะก็จะนำมาสู่ภาวะหวาดระแวงด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะหันหาพฤติกรรมเสี่ยงเช่นการใช้สารเสพติดเพราะว่าเขาอยากจะจัดการกับภาวะเครียดแล้วก็มันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเนาะหรือถ้าคุณครูที่โรงเรียนจะสังเกตเด็กๆก็อาจจะเจอว่าเด็กบางคนเนี่ยสมาธิลดลงเรียนได้ไม่ดีเหมือนก่อนหน้านี้มีการเรียนตกซ้ำชั้นเป็นต้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเด็กบางคนอาจจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กที่เขาโดนบูลลี่โดนกลั่นแกล้งมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยถึงวันหนึ่งเขาก็อยากจะตอบโต้คนที่เขามาแกล้งเราเนาะก็จะเป็นวงจรความรุนแรงที่เกิดซ้ำวนไปไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แล้วก็ด้านสุดท้ายเลยนะคะเรื่องสังคมและการไปโรงเรียนที่สำคัญมากเลยของเด็ก เวลาที่เด็กๆเขาโดนกลั่นแกล้งทางโลกออนไลน์เนาะ เขาก็จะมีเรื่องภาวะทางจิตใจที่หมอได้กล่าวไปข้างต้นเนาะเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะขนาดอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยเขายังโดนแกล้งขนาดนี้แล้วในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะโดนกลั่นแกล้งได้หรือเปล่าบางคนก็จะหลีกหนีออกจากสังคมเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่เล่นกับเพื่อนเหมือนก่อนหน้านี้บางคนก็มีผลการเรียนที่ตกลงแล้วก็บางคนอาจจะขาดเรียนไปเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็จะนำมาซึ่งปัญหาที่ถูกบ้านไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือเด็กก็จะหลุดออกจากระบบการศึกษาไปเลยนะคะ ฟังดูแล้วเนี่ยการถูกบูลลี่ออนไลน์หรือ cyberbullying เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นในหน้าจออย่างเดียวแล้วนะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดผลกระทบได้หลายด้านมากๆเลยทั้งในปัจจุบันแล้วก็รวมถึงในอนาคตด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็ อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูหรือว่าผู้ปกครองทุกคนเนี่ยร่วมกันสังเกตบุตรหลานของเราเนาะว่าเขามี อาการแสดงทางกายทางใจหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไหมเพื่อเราจะได้ พูดคุยกับเขาเนาะวิธีการช่วยเหลือก็ง่ายๆมากเลยเราอาจจะแค่พอสังเกตเห็นปุ๊บก็ลองเปิดใจคุยกันถามสอบถามกันว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นมีอะไรอยากให้แม่ช่วยไหมแค่นี้ก็เหมือนเป็นการเปิดประตูให้เขาเปิดใจที่จะกล้าเล่าให้เราฟังนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าเราทุกคนนะคะมีส่วนร่วมในการช่วยสร้างสังคมออนไลน์ที่ปลอดภัยให้กับบุตรหลานของเราค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงธีรพรตั้งจิติพร จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับบทบาทของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ cyberbullying หรือว่าความรุนแรงทางออนไลน์นะคะ cyberbullying เนี้ย อย่างความรุนแรงทางออนไลน์ มันสามารถทำร้ายจิตใจลูกได้เจ็บจริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่มาก ดังนั้นวันนี้เนี่ยในบทบาทของคุณพ่อคุณแม่หมอก็จะแนะนำถึงเรื่องของเกราะป้องกัน แล้วก็ถ้าเกิดเหตุกับลูกจริง ๆ เราควรจะทำยังไงนะคะ วัคซีนดิจิตอลอันแรกก็คือเรื่องของว่าเราจะต้องสอนให้ลูกมีวัคซีนดิจิตอลก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะห้ามลูกไม่ให้เล่น อันนี้เป็นไปไม่ได้แน่ ๆ แต่ว่าเราสามารถที่จะให้เขามีทักษะที่จะรู้เท่าทัน แต่ก่อนที่เราจะสอนให้เขามีทักษะนั้นน่ะสิ่งสำคัญอันแรกที่คุณพ่อคุณแม่ควรมีให้กับเขา ก็คือการสร้างสัมพันธภาพอะค่ะ เพราะว่าการสร้างสัมพันธภาพจะเป็นอันนึงเลยที่ทำให้ลูกเนี่ยเมื่อมีปัญหาวิ่งกลับมาหาเราแล้วก็เปิดใจ งั้นเทคนิคสำคัญจริง ๆ ในการสร้างสัมพันธภาพก็คือพ่อแม่จะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เราต้องฟังอย่างเปิดใจเพื่อให้ลูกรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นที่พึ่งที่ปลอดภัย สามารถที่จะ เล่าให้ฟังโดยที่ไม่ถูกดุถูกตำหนิเพราะว่าการถูกดุถูกตำหนิถูกว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกเนี่ยไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องต่างๆหรือเรื่องภัยต่างๆที่เขาเจอให้กับเรานะคะแล้วก็วัคซีนดิจิทัลอันที่2ก็คือว่าที่บ้านจะต้องมีกฎในเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์หรือว่าการเล่นเกมการใช้มือถือร่วมกันซึ่งเป็นกฎของครอบครัวหมายความว่าไม่ใช่แค่เด็กทำอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ต้องทำด้วยเพราะว่าถ้าทำร่วมกันในครอบครัวโอกาสที่จะทำสำเร็จมีแล้วก็คุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัวด้วยโดยกฎของบ้านเนาะก็คือง่ายๆตั้งแต่เวลาในการเล่น สื่อออนไลน์นะคะเนื้อหาในการใช้สื่อออนไลน์แล้วก็อาจจะต้องค่อยๆสอนทักษะลูกไปงั้นขั้นที่3ก็คือการป้องกันเชิงรุก เราก็จะสอนทักษะที่สำคัญให้กับลูกนะคะก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นโค้ชดิจิทัลให้กับลูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มต้นจากการที่มีความรู้ทางด้านการใช้ดิจิทัลมาก่อนก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยได้งั้นอาจจะต้องไปฝากอัปเดตข้อมูลความรู้เรื่องของสื่อต่างๆที่เด็กใช้เพราะว่ามันมีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งบางครั้งถ้าเราไม่ติดตามข้อมูลข่าวสารจริงๆก็จะไม่ทันนะคะแต่หลักสำคัญเลยที่สามารถสอนได้ในเด็กทุกคนอันที่1ก็คือคิดก่อนโพสต์หรือว่าก่อนแชร์เพราะว่าการที่เราโพสต์หรือว่าแชร์ไปแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ติดไปนานถึงแม้ว่าเราจะลบไปแล้วก็ตามมันจะเป็น digital footprint เนาะก็คือยังคงอยู่มันอาจจะมีคน cap หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่คิดก่อนเพื่อดูว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปนั้นเนี่ยหรือสิ่งที่เราแชร์ไปนั้นเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรระยะยาวไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบระยะยาวในทางที่ไม่ดีเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไข หรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นะคะอันที่2ก็คือสอนให้ลูกมี empathy เนาะเอาใจเขามาใส่ใจเราคล้ายๆกับคิดก่อนโพสต์เหมือนกันแต่คิดว่าการโพสต์ไปแล้วเนี่ยนอกจากผลกระทบกับเราแล้วมีผลกระทบกับคนอื่นไหมทำให้คนอื่นเดือดร้อนไหมเพราะเราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะว่า เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเป็นทักษะสำคัญที่สามารถใช้ได้ในทุกเรื่องแต่ถ้าเมื่อลูกประสบเหตุถูก cyberbullying หรือว่าเจอสิ่งที่มันไม่เหมาะสมแล้วมันทำให้ลูกเจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าเห็นแล้วไม่สบายใจเนาะหลักที่คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยได้ก็คือถ้าภาษาอังกฤษย่อคือ stop นะคะ S อันที่1ก็คือ save save เก็บหลักฐานไว้หรือว่า capture เก็บเอาไว้เพื่อเป็นข้อมูลในการ เผื่อเอาไปดำเนินคดีหรือว่าเอาไปชี้แจงเนาะว่าสิ่งที่เขาเจอมันเป็นยังไง2 ตัว T คือ tell tell ก็คือต้องบอกผู้ใหญ่เช่นครูเช่นพ่อแม่ทันทีเมื่อเกิดเรื่องนะคะ 3 O O คือ obstruct หรือ block นะคะปิดกั้นหรือรายงานเพื่อไม่ให้คนนั้นเขามาคุกคามเราได้ต่อไปแล้วก็รายงานเพื่อให้เขาหยุดที่จะไม่ทำสิ่งเหล่านี้กับคนอื่นนะคะและสุดท้าย P คือ pause ก็คือพักให้ใจเย็นลงแล้วก็สงบและอาจจะต้องหยุดการเล่นชั่วคราวเนาะเพื่อไม่ให้เราเผชิญกับสิ่งที่ไม่ดีหรือเมื่อเราหรือว่าลูกเนี่ยพอเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา การที่ถ้าเราไม่หยุดพักในการเล่นบางครั้งอาจจะเผลอตอบโต้ทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายไปได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ แต่นั่นแหละว่าลูกๆจะยอมเล่ายอมบอกได้ พ่อแม่ต้องสร้างพื้นที่ให้ปลอดภัยเนาะก็คือการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือนอกจากพ่อแม่เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเนี่ยการสื่อสารในการพูดคุยกับลูกก็เป็นสิ่งสำคัญขอหลักสั้นๆเลยอันที่หนึ่งก็คือให้เริ่มสนทนาด้วยความอยากรู้ที่ไม่ใช่สอบสวนอย่างเช่นถ้าลูกเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้ว ถ้าเราใช้คำว่าทำไมคุยกับคนแปลกหน้าทำไมลูกไปเล่นอย่างนั้นทำไมลูกโพสต์แบบนี้ลูกก็จะไม่โพสต์แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นพูดว่าพ่อแม่อยากเข้าใจเนาะลองบอกพ่อแม่ได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรหนูถึงชอบเล่นเกมนี้คำพูดและน้ำเสียงที่ดูแล้วเราอยากรู้จริงๆอยากเข้าใจเขาจริงๆก็จะเป็นตัวช่วยนะคะอันที่สองพ่อแม่เป็นนักฟังที่ดีอย่างที่ไม่ตัดสินก็คือถ้าลูกเล่ามาแล้วถ้าเราดุเราว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะก็จะทำให้ลูกเนี่ยไม่ กล้าที่จะเล่าให้เราฟังแต่ถ้าพ่อแม่ยอมรับว่าโอเคฟังแล้วเนาะหนูคงจะรู้สึกโกรธนะพ่อแม่เข้าใจแล้วว่าหนูไม่ชอบที่เพื่อนโพสต์แบบนั้นการเข้าอกเข้าใจความรู้สึกเขาการสะท้อนอารมณ์ให้กับเขาจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกรู้ว่าพ่อแม่ตั้งใจฟังจริงๆแล้วก็เข้าใจอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเขานะคะแล้วก็สุดท้ายให้ความมั่นใจกับลูกเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่จะอยู่เคียงข้างลูกแล้วก็สร้างความปลอดภัยและพร้อมที่จะช่วยเหลือลูกเพราะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ลูกกล้าเปิดใจ สรุปสุดท้ายทั้งหมดนะคะอันนึงเลยก็คือสิ่งที่จะช่วยทำให้ลูกปลอดภัยจากในเรื่องของโลกดิจิทัลได้นะคะก็คือการที่คุณพ่อคุณแม่มีความรู้อัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเนาะแล้วก็มีทักษะที่สำคัญในการที่จะสอนลูกและสิ่งสำคัญเลยก็คือ1พ่อแม่ต้องเป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับลูกในเรื่องของการใช้สื่อดิจิทัลด้วยเพราะว่า action speak louder than words ก็คือสิ่งที่ลูกเห็นเนี่ยมันชัดกว่าสิ่งที่คุณพ่อบอกคุณพ่อสอนนะคะแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือการใช้เวลาร่วมกันการมีเวลาคุณภาพร่วมกันในชีวิตจริงตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะจะทำให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีและลูกกล้าที่จะเปิดใจแล้วก็สามารถที่จะลดเวลาในเรื่องของการที่ลูกอยู่ในสื่อออนไลน์ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นแนวทางการรับมือและการป้องกันการกลั่นแกล้งรังแกทางออนไลน์นะครับ โดยจะมีด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ stop นะครับ หยุดระรานด้วยวิธีการเดียวกันนะครับ หมายถึงเราต้องหยุดตอบโต้ แล้วก็ไม่ทำให้ความรุนแรงนั้นมันมากขึ้นนะครับ เราจะไม่กระทำซ้ำหรือเพิ่มความรุนแรงของเหตุการณ์นั้นเด็ดขาดเนาะ ต่อมาขั้นตอนที่2นะครับก็คือบล็อก เราปิดกั้นผู้ที่ระรานไปเลย ไม่ให้เขาสามารถติดต่อเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโพสต์ทางข้อความต่างๆ จะไม่ให้เขามาระรานเราได้อีกนะครับ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 tell นะครับบอกกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูหรือบุคคลที่เราไว้วางใจนะครับ เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็หากเป็นเรื่องที่มันผิดกฎหมาย หรือว่าถูกข่มขู่คุกคามเนี่ยให้เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลทั้งผู้กระทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ก็อย่าลืมเรื่องสำคัญเลยก็คือการบอกกับผู้ใหญ่ที่เราไว้วางใจนี่แหละครับ ต่อมาขั้นตอนที่4นะครับ remove นะครับลบภาพหรือข้อความการรังแกละลานจากออนไลน์ออกไปทันทีเลยนะครับ โดยที่ติดต่อกับผู้ดูแลระบบนะครับ หากเป็นพื้นที่สาธารณะต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการระงับข้อความหรือว่าการกระทำดังกล่าวได้นะครับ 5 นะครับ be strong นะครับ เราต้องเข้มแข็งอดทนนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆมันได้เกิดขึ้นแล้วแหละ แต่ก็อย่าให้ความรู้สึกลบต่างๆ มันเกิดขึ้นกับเราสะสมเนาะ หาคนที่ไว้วางใจ หาคนที่เป็นที่พึ่ง บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ แล้วเราก็จะได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างนะครับ แล้วก็ก้าวข้ามเหตุการณ์ต่างๆนั้นไปได้นะครับ หน่วยงานรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลือกรณีถูกคุกคามกลั่นแกล้งรังแกทางออนไลน์นะครับ มีศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาทางออนไลน์ สายด่วนศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ คณะทำงานปราบปรามการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก ทางอินเทอร์เน็ตสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก สตรีครอบครัวและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี โดยมีช่องทางในการแจ้งเหตุร้องทุกข์ดังนี้ได้เลยครับ หน่วยงาน